ก็จะมีผู้บริหารศูนย์ที่มีคุณภาพนะครับอย่างทุกคนที่เติบโตนะครับ ก็ถือว่าเป็นคนที่ถูกต้องนะครับ ผมก็เฝ้ามองแล้วก็ให้กำลังใจทุกท่านนะครับ ทุกสิ่งที่ทำนะครับ เพื่อทุกคนเติบโตแล้วก็มีความสุขไม่ใช่แค่ มีรายได้นะครับ แต่ทุกคนต้องมีความสุขในองค์กรนี้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ก็ถือว่า เป็นเกียรติกับทีมนะครับที่ มีผู้จัดการภาคที่ดี แล้วก็มีผู้นำที่ดีในในในองค์กรนี้ แล้วก็ถือว่าให้เกียรติกับผมมากนะครับ ก็ถือว่านะครับทีมงานก็เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ก็ขอว่าให้ความร่วมมือที่สุด ให้มีทีมภาคคุณภาพนะครับ เราก็จะมีได้ถึงร้อยล้านได้ในแต่ละปีนะครับ แล้วก็ ร่วมกันมาทุกปีนะครับที่อยู่ที่นี่ก็ถือว่าได้รับความอบอุ่นนะครับจากทีมนี้ครับ อ่านะครับส่วนสำคัญนะครับ วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมความสำเร็จเพราะทีมนี้ผมเห็นตั้งแต่
พวกเรารวมใจเป็น
วันแรกที่มาเหยียบพื้นที่ฝายสิบสอง
ฝันไกลไม่เคยหยุดหา
นะครับ ก็จะเป็นทีมที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ทั้งผลงานแล้วก็
ลึกซึ้งในความเป็นจริง
บุคลากรนะครับ ผมก็เชื่อว่า เป็นภาคที่ไม่ค่อยจากกลุ่มกำลังที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกท่านต้องสำเร็จ
เป้าหมายนั้นอยู่ข้างหน้า
ทุกท่านต้องเป็น leader หรือผู้นำนะครับ ต่อต่อส่งต่อรุ่นรุ่นน้องต่อต่อไป
พบพาความหวังยิ่งใหญ่ จุดหมายนั้นอยู่ไม่ไกล ก้าวไปด้วยใจ beliefteam
challenge ทุกคนนะครับในปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทุกท่านนะครับรวมกันนะครับส่งผลให้ถูกฝ่ายห้าสิบสองด้วยนะครับ เราก็จะไปถึงร้อยล้านแต่ทีมภาคปริมาตรนะครับเราจะ challenge กันที่ ยี่สิบ ล้านนะครับ พวกเรานะครับ ทีมภาคปริมาตรรวมพลังกันผลิตเบี้ยประกัน สองเก้าเก้า ทั้งหมดให้รวมกัน ยี่สิบ ล้าน เราทำได้ เราทำได้ เราทำได้ขอบคุณนะครับ แล้วก็ ยี่สิบ ล้านทำได้นะครับ เดี๋ยวมารับรางวัลจากผม หนึ่งหมื่น บาทในปีนี้ นะครับ
น้องจะพาพี่ล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการังน้องจะพาพี่ตกหมึกตอนดึก ทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองเรามีรักกันเป็นรถไฟ
จุดหมายนั้นอยู่ไม่ไกล ก้าวไปด้วยใจ
ว่าอ๋อว่าอ๋อ
beliefteam
นอนเหมือนคนที่ฤทธิ์กินแล้วมันเศร้า
ถ้าคุณต้องการสำเร็จ
อยากไปบ้านเธอสักครั้งว่าหรือมันถ้า
ความหวังนั้นอยู่ไม่ห่าง พบทางสดใสแน่นอน
บังมาปานบอ ก็ได้ผ่านกัน วันนั้น
เป้าหมายนั้นอยู่ข้างหน้า พบพาความหวังยิ่งใหญ่ จุดหมายนั้นอยู่ไม่ไกล ก้าวไปด้วยใจ beliefteam
อ่ะผมส่งเสียงดังๆให้ท่านภาคหน่อยนะครับ
เราจะเดินเคียงข้างกัน และก็เราจะมีสิ่งใหม่ ๆ เกิดขึ้นมา เราจะ หาตัวแทนคนใหม่เข้ามาเพิ่มกับทีมของเราด้วยให้ทีมเราโตขึ้นไปด้วยนะครับ และก็เราจะทำงานและเดินเคียงข้างท่านฝ่ายไปด้วยกัน และก็ทีมของเราไปด้วยกันเพื่อจะพิชิตเป้าหมาย ยี่สิบ ล้านไปให้ได้ พวกเราทำได้ไหมครับ ได้ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ โอเค ยี่สิบ ล้านจะเป็นของพวกเรา เย่เย่เย่
ไอ้นี่เดี๋ยวโดนตัดออกเนี่ยนะ ลุงรุ่นเลย ลุงรุ่นได้ขอบคุณลุงรุ่นเลยลุงรุ่นสนับสนุนรางวัลมาห้าร้อยด้วยนะครับเป็นรางวัลจากลุงรุ่นด้วยห้าร้อย
อันนี้คือคิดดีแล้วใช่ไหม อ่าคิดดีแล้วนะ
คิดดีแล้วคิดดีแล้ว
งั้นฝ่ายให้รางวัลปลอบใจแล้วกัน
เอ้ยฝ่ายให้รางวัลปลอบใจ
จับใครออก เอาไปร้อยหนึ่ง นะเพื่ออย่าให้เกียรติกันเองนะ อ่าโอเคจับออกนะครับออกหนึ่งร้อยอ่า
อดรับอดรับสิบเอ็ดรางวัลแต่ว่ามีปลอบใจหนึ่งร้อยจากท่านฝ่าย อ้าวมาชื่อออกแล้วครับตอนนี้ ลุ้นกันลุ้นกันคนคนนั้นจะเป็นใคร ตามคำเรียกร้องครับคนนั้นเขาอยากออกเป็นคนแรกครับ ผู้ที่ออกเป็นคนแรกคือลุงอรุณเชื่อเขา เดี๋ยว
ลุงคนบอกว่าผมขอเสีย
ปากปากสักซิดตื่นปากสักซิดเลย อยากคัดออกมั้งใครอยากออกมั้ง เออเอาละเอาละ
ใครโดนจับออกมาที่ลุงไม่รู้ ตั้งเสียใจแล้ว
เอาแล้ว ผู้ที่โดนคัดออก ผู้ที่โดนคัดออกไม่ได้รับสิบเอ็ดรางวัลตรงนี้นะครับหมดสิทธิ์รับสิบเอ็ดรางวัลแล้วครับ ผู้โชคดีคนนั้นคือ หน่วยนวลรักเทิดสุวรรณอยู่ในหน่วย
จะตายแทนได้เพื่อเธอ เธอกลับไม่สนเธอกลับนึกถึงคนอื่นเสมอไม่เคยมีฉันในใจเธอแต่ฉันมีเธอคนเดียวทั้งใจ ไม่พอใช่ไหม หัวใจ
และคอยห่วงใย
เขาทำเพื่อเธอ ทุกอย่าง ใครเป็นคนปลอบโยนเอาใจ ยามเธอมีทุกข์ยังไง พอมีคนแทนฉันแล้วเธอก็ทิ้งไป เจ็บนี้นาน ยาวนานขอพอ ไม่ขอ รอเธอคืนมา
นอนเหมือนคนที่ฤทธิ์กินแล้วมันเศร้า อยากไปบ้านเธอสักครั้งว่าพลือมังถ้าบัง อีกว่าพลือเรา คิดแล้วทำหัวใจ เอาใส่เกียร์ไปด้วย บริการเพิ่มพลังให้รถลาเขาขนานนามว่าเป็นเด็กปั๊มน้ำมัน ตื่นเช้า
เริ่มจากศูนย์กับความฝันในมือ แม้ทางมันยาก เรายังยืนไม่ถอย เหงื่อทุกหยด คือคำตอบในใจ เพราะความสำเร็จ ไม่ได้มาง่ายได้ เมื่อหัวใจยังเชื่อเหมือนเดิมไม่มีอะไรหยุดเราได้มองตากันแล้วพูดคำเดิมเราจะไปให้ถึงปลายทาง Believe Team คืนนี้ไฟในใจยังลุกโชนแม้ฝนจะลงก็ไม่หวั่น เพราะความเชื่อคือเหตุผล ที่ทำให้เรายังยืนตรงนี้ด้วยกัน ไทยประกันชีวิต Believe Team คืนนี้ไฟในใจยังลุกโชนแม้ฝนจะลงก็ไม่หวั่น เพราะความเชื่อคือเหตุผล ที่ทำให้เรา